ปีนี้ก็ถือว่าเราก้าวเข้ามาสู่ปีที่ 7 แล้วนะครับ กับเวที Green Contest นะครับ ซึ่งเป็นเวทีที่อยากอยู่ยาวมาใช้ในระบบ 77 จังหวัด แล้วก็ลิขสิทธิ์ 77 จังหวัดนะครับ
ค่ะอ่ะน้องออสขาในฐานะรุ่นพี่เราจะลาตำแหน่งแล้ว
ครับ
วันนี้แถลงข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆครับ เพราะว่าปีนี้เราได้มีส่วนร่วมเป็นทีมผู้จัดกับพี่หมีด้วยนะครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่น่ารักนะครับ ที่ support เวทีของเรามาจนถึงปีที่ 7 นะครับ รวมถึงพี่ๆสปอนเซอร์ทุกคนเลยที่เล็งเห็นความสำคัญของเวทีเรา แล้วก็ยอมสละ budget เพื่อที่จะมา support เวทีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งแวดล้อมครับ รวมถึงผู้ใหญ่ทุกท่านในวงการทุกๆคนนะครับ เราขอบคุณมากๆ แล้วก็รู้สึกตื้นตันดีใจมากๆรวมถึงปีนี้แค่วันแถลงข่าวน้องๆก็มากันเยอะมากรู้สึกว่าปีนี้ต้องสนุกแน่นอนครับ
อ่ะน้องอัพคะ
โอเคครับ
ปีนี้ในฐานะของผู้จัดด้วย ยังไงบ้างคะ
ครับก็อันดับแรกครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ที่กำลังจะมีเพิ่มในวันนี้อีกหลายเจ้ามากขอบคุณมากๆแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับ ผมขอบคุณสื่อมวลชนจริงๆครับ แล้วก็ช่างภาพทั้งหมดนะครับ ที่มาในวันแถลงข่าวในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าวันนี้เนี่ยในฐานะตัวแทนผู้จัดนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรประการใดนะครับ ก็แนะนำได้แล้วก็ติชมได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆจริงๆครับขอบคุณจากใจครับ
อ่ะคุณแม่คะวันนี้ในฐานะสนับสนุนเวที Mister Landscape ในปีนี้ยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ยินดีนะคะแล้วก็เป็นเวทีที่ มีเกียรติแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนร่วมกันสนับสนุนแล้วก็ ขอบคุณทุกๆภาคส่วนนะคะ ที่มีส่วนช่วยให้งานนี้ประสบความสำเร็จได้ด้วยดี แล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่รักโลกนะคะ แล้วก็เราก็พร้อมที่จะช่วยเหลือ ในโอกาสต่อๆไปค่ะ
พี่ก้อย
ในนามสมาคมศิษย์เก่าพันธมิตรสันนิราชนะครับในพระราชถัมภ์ยินดีนะครับที่เรายังคงให้การสนับสนุนนะครับกับเวทีที่มีคุณภาพแบบนี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่เราสนับสนุนมานะครับก็เวทีนี้เราบอกได้เลยว่า เป็นได้บุคลากรที่ ดูแลโลกได้ดีนะครับแล้วก็ ให้การสนับสนุนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ดีที่สุดแล้วครับ
พี่ราคาปีนี้
ก็อยู่กันมา7 ปีแล้วครับ ซึ่งเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่สร้างคนออกมาเยอะครับ แล้วก็เราก็สนับสนุนมาตลอดเพราะว่าผมถือว่าพวกกันสำคัญเสมอ
พี่ไก่
พี่ไก่นะคะวันนี้ได้นำแบรนด์ตัวเองมาอยู่บนเวทีด้วย
ค่ะ ดีใจมากๆนะคะ เหมือนกลับบ้านแล้วมาเจอพี่น้องเพื่อนพ้องสื่อมวลชนเยอะแยะไปหมด และที่สำคัญโปรเจกต์ดีๆ แบบนี้ Save Earth ของ Mr. Landscape เนี่ยควรจะมีต่อๆไปเรื่อยๆ ขอให้เกรียงไกรนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
โจอาโจ
อ่ะ หนุ่มๆของเราค่ะ
ก็อยากขอบคุณครับอยากขอบคุณพี่ๆช่างภาพและสื่อมวลชนทุกท่านทุกสื่อทุกองค์กรนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าไม่มีพี่ๆสื่อไม่มีพี่ๆช่างภาพก็จะไม่มีพวกเราในวันนี้เหมือนกัน ขอบคุณสปอนเซอร์หลักครับทั้งสปอนเซอร์ปัจจุบันและก็สปอนเซอร์อนาคตครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ Landscape ในปี 2026 ที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
พี่หมีขาคอนเซ็ปต์ปีนี้ในเรื่องของการสะพายระดับจังหวัดเห็นบอกว่าเหลือไม่เยอะแล้วสำหรับใครที่สนใจยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ครบไปแล้วนะ 77 จังหวัดแต่บางท่านเนี่ยคือติดภารกิจ ก็เลยตอนนี้ยังมีอีกประมาณ 10 กว่าจังหวัดนะครับ แล้วก็สามารถติดต่อได้หลังจากวันนี้ไปนะครับ แล้วก็ ไปเป็นกำลังใจให้กับการเก็บตัวนะครับ เราจะมีขึ้นในวันที่ 17-18 มกราคมที่เดอะเกษตรโฮเทลนะครับ ซึ่งเป็นสถาบันจุฬาภรณ์ด้วยนะครับ ที่หัวหินนะครับ แล้วก็ยังมี กิจกรรมรอบ final นะครับ ติดต่อซื้อบัตรได้ ซึ่งปีนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษหลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็จัด final วันที่ 22 เดือนกุมภานะครับ
แล้วคุณสมบัติหนุ่มหล่อปีนี้ค่ะที่เราตามหา Mister Landscape Thailand
Mister Landscape ทุกปีนะครับ คือเราไม่มีเส้นไม่มีล็อกไม่มีบล็อกแน่นอน แล้วเราก็คือดูตามเนื้อผ้า บางทีอาจจะไม่ได้หล่อที่สุดแต่ทำงานให้กับองค์กร แล้วก็อยู่กับ กิจกรรมของเรานะครับ แล้วก็เป็นจิตอาสาสาธารณประโยชน์ แล้วก็ทำเพื่อส่วนรวมด้วยครับ
ท้ายฝากเชิญชวนสำหรับหนุ่มหล่อที่อยากจะ road to ค่ะ
ครับสำหรับหนุ่มหล่อที่ยังมี เวลานะครับมาพัฒนาบุคลิกภาพกับ Mister Landscape นะครับสำหรับคนที่พลาดโอกาสสำหรับเวทีใหญ่ๆ หรือเวทีน้องใหม่ที่ ไม่เคยประกวดที่ไหนเลยนะครับ เราที่นี่นะครับเราเปิดโอกาสให้ทุก อายุตั้งแต่ 17 ถึง 42 ปีนะครับ เรามาทำร่วมกิจกรรมรักโลกด้วยกันนะครับ เพื่อสังคมที่น่าอยู่ต่อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะขออนุญาต insert ภาพนิ่งด้วยนะคะ